เอาละสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer นะครับวันนี้มาเจอกันกับเกม Slither dot io หนอนดาวผู้เก่งกล้าสามารถกลับมาอีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหมห่างหายไปนานและได้อันดับหนึ่งมาแล้วผมรู้สึกชื่นใจมากแล้วก็ได้ใช้ชีวิตกันแบบว่ามีความสุขมากเลยแต่มาวันนี้หนอนยิ้มเองคิดว่าเองเจ๋งเอาไว้เจ๋งก็เข้ามาได้นะเว้ยตาได้แม่งดงพยาธิจริงๆอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า นี่กูได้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  yes วู้ แน่ผมทำได้แน่ยังไงหนอนแว้นไม่เกินกูหรอกเชื่อดิ นั่น เอา <laughs> ไอ้เชี่ยไอ้แม่งไง คิดไม่ทันนะว่าไงหนอนใส่น้องว่าไงนะน้องสาวเจอพี่ได้นะนี่เอาละผมต้องทำให้ได้เริ่มต้นด้วยหนึ่งหมื่นแล้วก็หนึ่งในใต้ร่ามันต้องมาโอ้ว้าววู้ โอ้โธ่ไปเก็บไปอีกแล้วไอ้เฉรียใช่หนอนเยี่ยมโอ้โธ่ไอ้ไม่น่าจริงนี่วายหนอนเยี่ยมเจอได้นะเพื่อนนะ ตัดหน้าแม่งเลย yes วู้ แน่แน่หนอนยิ้มมันต้องเจอผมไว้นี่ไงหนอนดาวหนอนดาวผู้เป็นหนึ่งในใต้ร่าและใต้ร่านี้ก็จะมีผมแค่ตัวเดียวว่าไงไอ้หนอนไอ้หนอนทำไมทำไมทำไมอะวิ วิ ได้เชี่ยไอ้แม่งนิดเดียวเองเฮ้ย หนอนดาวอย่างเราจะไม่กลัวเกรงกลัวใครเข้าใจไหมถึงแม้ว่ามันจะตัวใหญ่เท่าช้างตัวเล็กเท่ามดแต่ผมจะบดขยี้ให้มันเหลือเป็นขี้อย่างเดียวหนอนยิ้มว่าไง เอ้ยอย่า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 ไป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  yes วู้กูบอกแล้วอย่าเล่นกับกูไงยูหัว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 ผมทำได้ครับผมทำได้ครับผมทำได้ yes ยังไงบอกแล้วกูจะบดขยี้มึงเป็นขี้ไอ้หนอนยิ้มไอ้ปั๊บปั๊บเน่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 พี่มันเร็วแรงทะลุนรกเอ้ยจะฆ่าพี่มันยะนั่นไงนั่นไงไปดูกัน ได้ครับผมทำได้ครับผมทำได้ตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บมันต้องมีสักตัวที่โดนกวนตัวนั้นมีสักตัวที่โดนกวน yes นี่ไงกูบอกแล้วยู ว่าไงหนอนเยี่ยมอยากเจอเหรอ อยากเจอหนอนยิ้มนี่กูใจกูใจโถ่เอ้ยแหม่ไม่ได้จริงนี่มันตาดา มีตัวไหนอีกตัวเนี้ย ว้าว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  นี่ โอ้ย โอเคเกือบแล้ว หนอนยิ้มว่าไงมาเพื่อนเจอได้นะเพื่อนนะกูวนมึงได้นะเพื่อนนะกูวนมึงได้นะเพื่อนนะกูบอก yes วู้ โอเคเว้ยโอเคเว้ยอ่า มึงโดนดิหนอนยิ้มโดนดิเจ็บดิไอ้น้องเจ็บดิถ่อยไม่ได้จริงดิวะตาดาเหมือนกูจะโดนวน โดนวนวะนั่นไง อย่าอย่าคิดจะวนอย่าคิดจะวนไม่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  yes วู้โอเคเว้ย <laughs> ผมทำได้ผมทำได้โอ้ยขอบคุณน้องสีลุงเมื่อกี้นี้มันบังทางให้ผมฮะขอบคุณพี่ลุงไอ้นั่นมันวนแน่เสียหน้าอะไรเนี่ย ไอ้เจอได้นะเพื่อนนะ เจอได้นะเน่เน่เน่ไงไงกูเปรี้ยว ผมวนครับ yes แน่จะทำอะไรพี่น้องสิบแปดชาติจริงๆจากใจสิบแปดชาติแล้วค่อยมาโอ้โห ดูมันนะโคตรดูเดือดเลือดพล่านตรงนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละตรงนี้เราต้องจัดการตรงนี้เราต้องจัดการ โถ่ไอ้เชี่ยแม่
เอออย่างนั้นก็หนึ่งหมื่นก็โอเคครับ